นิยายเสียงวาย เรื่อง อสูรรักกลิ่นดอกท้อ เขียนโดยคามุอิเคียว หากชื่นชอบผลงานฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาและการแจ้งเตือน และสนับสนุนผลงานได้ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณค่ะ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทาง แนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ ตอนที่ 3 ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ไร้เสียงของงานเลี้ยงฉลอง ตอนนี้ทุกคนต่างเมามายและแยกย้ายกันกลับเรือนพัก แต่ทว่า ท่ามกลางความมืดมิดในจวนตระกูลถง ชายหนุ่มรูปร่างสูงกำยำในชุดเจ้าบ่าวสีแดงที่ผลัดเปลี่ยนสลับตัวกลับคืนหลังจบพิธี นั่งจิบสุรากับสหายรักอยู่ที่เรือนรับรอง เพราะบิดาและมารดาของเจิ้นจวนต่างพากันหลับพักผ่อนที่เรือนใหญ่ เสียงเคาะบานประตูดังขึ้นตามด้วยเสียงของชายชราที่คุ้นเคยเอ่ยเบาๆ ข้าเองขอรับคุณชาย เข้ามา น้ำเสียงทุ้มเข้มกล่าวเนิบเนิบใบหน้าคมหล่อเหลาหันไปที่บานประตู มองร่างของพ่อบ้านที่รีบเปิดประตูเข้ามา เรียบร้อยดีหรือไม่ เรียบร้อยขอรับ ข้าสั่งให้คนวางยาลงในสุราตามที่คุณชายสั่งแล้ว เจิ้นจวนส่งเสียงขึ้นจมูกอย่างพอใจแววตาคมนิ่งแต่ฉายแววพึงพอใจกับสิ่งที่ตนทำ ข้าจะตกรางวัลอย่างงามให้แก่พวกเจ้าไปได้แล้ว รุ่งเช้ายังต้องเล่นละครอีก พ่อบ้านน้อมรับคำสั่งแล้วเดินออกจากห้องไปพร้อมปิดประตู คราวนี้เหลือเพียงเจิ้นจวนกับหนิงเหอ เจ้าไม่คิดว่าการกระทำเช่นนี้จะเกินไปหรือ ทำร้ายคู่มั่นแบบนั้นหนิงเหออดเห็นใจคู่มั่นของเจิ้นจวนไม่ได้ เจ้าไม่รู้จักเหิงเย่เถาคนผู้นั้นมันร้าย แค่นี้สมควรแล้ว ข้าทั้งหาสามีที่เหมาะสมให้อุตส่าห์หาคนที่คล้ายข้าตามที่เจ้าตัวหมายมั่นหนิงเหอคิ้วเรียวขมวด คำหนึ่งก็ร้ายสองคำก็ร้ายแค้นเคืองเรื่องอะไรกัน ข้ามิรู้จักแม้แต่ใบหน้าข้าก็มิเคยเห็นเขาเป็นเช่นไร โอกาสนี้มาถึงหนิงเหอจึงถามสหายรักผู้นี้ เมื่อได้ยินคำถามแววตาคมที่เคยนิ่งสงบฉายแววขุ่นเคืองออกมา ตั้งแต่ที่พวกข้ารู้ว่าเป็นคู่มั่น ข้านั้นไร้เดียงสา ตั้งแต่เด็กพวกเราเล่นด้วยกันราวกับพี่น้องสนิทชิดเชื้อ ข้าเคยเอ็นดูเหิงเย่เถาผู้นี้มาก่อน จนกระทั่ง ข้าเกิดความพึงพอใจต่อดารุณีนางหนึ่ง นางเป็นเถาเชียนที่งดงามแม้นางจะเป็นเถาเชียนแต่นางก็ทำให้ข้าตกหลุมรักนางได้อย่างหมดหัวใจ นั่นคือรักแรกของข้า เจิ้นจวนเงียบไปดวงตาคมแววเศร้าหมองลงหนิงเหอมิเคยรู้ว่าสหายมีอดีตเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นกับนาง สมัยนั้นนางอายุเพียง18ข้านั้นอายุ20หนาว ข้าได้พูดคุยกับบิดาหมายมั่นจะให้นางแต่งเข้ามาเป็นอนุ อย่างน้อยข้าก็ยกให้เหิงเย่เถาเป็นเอกแต่ไม่นึกเลยว่าเหิงเย่เถา พอเอ่ยถึงตอนนี้ประกายไฟในแววตาลุกไหม้ มือที่ถือจอกสุราสั่นไหว เจ้านั่นหลอกให้นาง หลอกนางไปให้ผู้อื่นกระทำย่ำยีหนิงเหอฟังแล้วใจหายถ้าให้เขาเดา นางถูกขืนใจ คำพูดนี้ทำให้เจิ้นจวนหันควับมาจ้องมอง แต่ร่างสูงระงับความโกรธเหล่านี้ไว้ในใจ พยักหน้ารับกับสิ่งที่สหายเอ่ย ไร้กาจขนาดนั้นเชียว เจ้านั่นหลอกนางให้ตกเป็นของผู้อื่นและข้า ข้าไปช่วยนางไม่ทัน นั่นจึงทำให้ข้าตัดสินใจหนีไปสมัครเป็นทหาร แล้วเกิดอะไรขึ้นกับนาง นางปลิดชีพตนเอง เจิ้นจวนตอบเสียงแผ่วเบา นางมิอาจยอมรับกับเรื่องนี้ได้ใจข้านั้นแตกสลาย เมื่อได้ยินข่าวร้ายนั้นข้ารู้ว่าเหิงเย่เถาเป็นผู้ที่สังหารนาง รอยยิ้มขืนเผยออกมาพร้อมความแค้นในใจ เพราะเหตุนี้เจิ้นจวนจึงคิดร้ายยิ่งร้ายเขานั้นยิ่งพอใจ ข้าจึงไม่อยากแต่งกับเหิงเย่เถา แม้แต่ตอนเข้าพิธีร่วมก็ไม่อยากทำ แต่จะให้ข้าหนีงานแต่งหรือล้มเลิกอาจจะทำให้ท่านพ่อกับท่านแม่เสียหน้า ต่อให้ข้าเลวร้ายเพียงใดข้าก็ไม่อาจอกตัญญูต่อพวกท่านหนิงเหอเริ่มเห็นใจสหายตรงหน้าเพราะตั้งแต่เข้าร่วมกองทัพด้วยกัน เขาก็เห็นเจิ้นจวนราวกับอมทุกข์เข้าหอคมแดงเป็นว่าเล่น รอยยิ้มที่เจ้ายิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มที่ขมขื่นเช่นนี้เอง แต่ถ้าเจ้าทำแบบนี้กับคู่มั่น แล้วทางฝ่ายบิดาของคู่มั่นเจ้าจะไม่ติหรือ ข้าเองก็ทบทวนเรื่องนี้ ข้าถึงตัดสินใจทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ อย่างน้อยทุกสิ่งทุกอย่างจะไปลงที่เหิงเย่เถาคนเดียว ใช่ ไปลงที่มันผู้นั้น เจ้าจงเจ็บปวดข้าจะให้เจ้าทรมานยิ่งกว่าตายทั้งเป็น เจ้าบอกพรานผู้นั้นไปอย่างไร ข้าให้เขาทำให้เหิงเย่เถาแปดเปื้อน แต่ข้ากังวลกลัวว่ามันจะไม่ราบรื่นนักจึงสั่งให้วางยา เจ้าคิดว่าเออฟาโดนยาซื่อจีเข้าไปขนาดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นหนิงเหอเข้าใจสรรพคุณของยาตัวนี้ดี ยาปลุกกำนันที่ฤทธิ์แรงขนาดนั้น ไม่รอดแน่ๆดีไม่ดีอาจจะกัดหลังคอ เพียงคิดแค่นี้ใจก็หนาวสั่น นอกจากจะเสียตัวถูกกัดคอที่เหมือนคำสาป ในพิธีแต่งงานร่วมหลับนอนกับผู้อื่น ทำให้อับอายทั้งฝั่งสามีและฝั่งครอบครัวตนเองราวกับฝันร้ายเช่นนี้ เหิงเย่เถาคงตกนรกทั้งเป็นแน่ๆแม้ไม่เคยพบเห็นใบหน้าของคู่มั่นสหายแต่เขาก็อยากเจอสักครั้ง ณ จวนตระกูลเว่ย แสงจากเปลวเทียนที่จุดเต็มไปหมดราวกับจุดเพื่ออาลัยอาวรณ์เจ้าสาว ที่ถูกส่งตัวออกเรือนแต่งงานเข้าตระกูลอื่น ทั่วทั้งบ้านเงียบสนิทร่างของชายชราแต่รูปร่างสูงสง่ายืนทอดสายตาอย่างเหม่อลอย เหยียนฝูคิดถึงเหิงเย่วเถา คิดถึงลูกรักคนนี้แม้ตอนเด็กเหิงเย่วเถาจะเกเรสร้างเรื่องน่าปวดหัว แต่ก็เป็นเด็กหนุ่มที่รักมั่นคงคล้ายกับเขาผู้เป็นบิดาสมัยยังหนุ่ม แต่ผิดตรงที่ความหึงหวงแรงไปหน่อย เพราะการเลี้ยงดูคล้ายสตรีของฮูหยินทั้งสามเป็นแน่ แต่เขาก็ไม่เอาผิดเพราะเหิงเย่วเถาก็ปรารถนาจะเป็นเจ้าสาวของถงเจิ้นจวน ท่านพี่ เว่ยฮูหยินเอ่ยทักขึ้นเมื่อเห็นสามียืนเหม่อลอยเขาหันมายิ้มให้ภรรยา คิดถึงลูกเถาอยู่หรือ ผู้เป็นสามีพยักหน้ารับแล้วมองเปลวเทียนที่ถูกจุดประดับเกือบทั่วทั้งบ้าน ข้าหวังว่าเขาจะมีความสุข ในเมื่อแต่งกับคนที่รักเขาย่อมมีความสุขอยู่แล้ว นางตอบก่อนจะยืนเคียงข้างสามี นางเองก็คิดถึงลูกชายของนางที่อุตส่าห์เฝ้ารอการแต่งงานนี้มานาน แต่ทั้งสองไม่รู้เลยว่า เหิงเย่วเถาถูกทำให้แปดเปื้อนเรียบร้อยแล้ว แสงแดดอ่อนเริ่มปรากฏภายในห้องหอเรือนหลังเล็กของจวนตระกูลถง ร่างของชายหนุ่มเริ่มขยับด้วยความเหนื่อยล้าเขาเจ็บช่วงล่างไปหมดแทบขยับกายลำบาก เหิงเย่วเถาค่อยๆพลิกกายพยายามที่จะลุกออกจากเตียงอุ่น ที่มีสภาพยับยุยี่และชื้นไปด้วยหยาดน้ำที่ร่วมรักเมื่อคืน เรือนผมสีดำนินยาวดูนุ่มดุจขนนกสยายปกปิดผิวกายที่ขาวซีด แม้เหิงเย่วเถามิใช่คนที่งดงามและมิบอบบางคล้ายสตรี แต่ก็เป็นเหมียนเจียที่รูปโฉมหล่อนิดๆหน้าตาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เขาเคยสงสัยเหตุใดเขาจึงไม่รูปงามและงดงามเหมือนพี่ชายและน้องชายตนเลย หรือเพียงเพราะเขาไม่ใช่เออฟา มันเป็นปมเล็กๆในใจแต่มารดาเขาบอกว่าเขางดงามอย่างที่เขาเป็น ดวงตากลมเรียวสีดำนินริมฝีปากบางเรียวและใบหน้ารูปไข่นั้นได้มาจากท่านตาของเขาเอง ตาของเขาเป็นเถาเชียนชายที่แต่งเข้าสกุลส่วนท่านย่าเป็นเหมียนเจียหญิง ทั้งคู่พบรักกันและฝ่าฟันชะตาร่วมกัน จึงมีท่านแม่ที่เป็นเหมียนเจียและได้แต่งงานกับท่านพ่อของเขา ความเจ็บแปลบยังแล่นไปทั่วสะโพกอยู่เลย เขาอยากดื่มน้ำชาเพราะกระหายน้ำเมื่อขาก้าวลงจากเตียง ร่างทั้งร่างจึงทรุดล้มลงเกิดเสียงดังทำให้คนบนเตียงสะดุ้งตื่น พรานหนุ่มสลึมสลือตื่นเพราะเสียงดังร่างสูงลุกขึ้นนั่งทันที ก่อนสายตาจะมองหาคนที่เคยนอนกอด ปรากฏว่าไร้ร่างของอีกฝ่าย แต่พอขยับจะลุกก็เห็นเจ้าตัวลงไปนอนกองกับพื้น ท่าทางข้าคงจัดหนักไปหน่อย พรานหนุ่มหยิบเสื้อคลุมมาสวมใส่แล้วลุกลงไปประคองร่างของเหิงเย่วเถามาบนเตียง แม้ภายในห้องยังมืดสลัวแต่แสงจากดวงตะวันเริ่มสาดส่องลอดเข้ามา ทำให้เห็นโครงร่างสูงกำยำ คราวแรกเหิงเย่วเถาจะมองใบหน้าสามี จู่ๆความอายก็บังเกิดทำให้เจ้าตัวก้มหน้าลง สามีข้ากระหายน้ำ เขาลองอ้อนสามีของตนเองอีกฝ่ายขานรับในลำคอ แล้วลุกเดินไปหยิบกาน้ำชาที่เย็นชืดรินมาให้จิบ ชายหนุ่มรับมาจิบต่อให้มันเย็นเขาก็รู้สึกอุ่นและอบอุ่นหัวใจมาก เมื่อรู้ว่าเจิ้นจวนดูแลเขาอย่างดีพรานหนุ่มหยิบเสื้อคลุมมาคลุมร่างเปลือยเปล่าของเหิงเย่เถาไว้ เพราะใกล้เช้าเช่นนี้เดี๋ยวความเย็นของหมอกจะทำให้เป็นหวัด และนั้นยิ่งทำให้เหิงเย่เถายินดีจนใจเต้น เขายื่นถ้วยชาส่งให้คนตรงหน้า อีกฝ่ายรับแล้วนำไปวางไว้ที่เดิม ตอนนี้ใกล้แล้วสินะเสียงไก่เริ่มขัน พรานหนุ่มรู้ว่าอีกไม่กี่ก้านธูปแสงสว่างจะมาถึง ภายในห้องยังคงมีความมืดปกคลุมอีกประเดี๋ยวทุกอย่างจะเห็นชัดเจน เขายืนรินน้ำชาให้ตนเองดื่มเฝ้าคิดถึงใบหน้าของเหิงเย่เถาว่าจะแสดงออกมาเช่นไร ท่านพี่ เหิงเย่เถาลองเรียก จากนี้ไปเขาคงต้องเรียกเจิ้นจวนแบบนี้ มานั่งใกล้ๆข้าหน่อยข้ารู้สึกเพลียๆร่างสูงวางถ้วยชาที่เย็นชืดเขาถอนหายใจเบาๆแล้วเดินเข้ามานั่งบนเตียงใกล้ๆเหิงเย่เถาก่อนจะสวมกอดอีกฝ่ายให้ซบลงบนอกแกร่งตน ซึ่งชายหนุ่มยอมทำตามไม่ปริปากถามอันใดแถมยังซบอกจับมือหนาที่ด้านจากการจับอาวุธ แสงสว่างเริ่มปรากฏเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ใบหน้าของพรานหนุ่ม คงมิอาจปิดบังคนในอ้อมแขนอีกต่อไปได้จะรอให้ความจริงมาปรากฏตอนนี้ก็คงมิต่าง ไหนๆคนในอ้อมกอดก็เป็นของเขาเรียบร้อยถูกต้องตามประเพณี เรียกว่าสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามพิธีมงคลไม่ใช่ถงเจิ้นจวน ข้าได้เจ้าเป็นภรรยาแล้วต่อไปนี้เจ้าเป็นของข้า น้ำเสียงทุ้มแหบแต่แฝงอำนาจกล่าวเนิบช้าเหิงเย่เถาที่ซบอกกำลังยกยิ้ม แต่ก็ผิดสังเกตเสียงของเจิ้นจวนทำไมแปลกกระทั่งน้ำเสียงที่ใช้ก็แตกต่าง เมื่อคืนเขาไม่คิดจับผิดมีแต่ยินดีที่ร่วมรักอย่างน่าอาย ชายหนุ่มละออกจากแผงอกแล้วตัดสินใจมองใบหน้าเจ้าบ่าวของตน เจ้ากำลัง ยังไม่ทันที่จะถาม ใบหน้าที่ปรากฏเด่นชัดนั้นไม่คุ้นเคยเลย ใบหน้าคมเรียวจมูกโด่งได้รูปดวงตาคมเข้มเรียวแต่แววตาดูเย็นชา ริมฝีปากเรียวอิ่มคล้ายเจิ้นจวนใบหน้าหล่อเหลาที่บรรยายมิได้ว่าเป็นเช่นไร มันดูสง่างาม คิ้วเรียวหนายิ่งทำให้คนตรงหน้ามีเสน่ห์ แต่แววตานั้นดูผ่านร้อนผ่านหนาว พรานหนุ่มมองใบหน้าเรียวที่กำลังอึ้งเมื่อเห็นเขาตรงๆแววตาคนตรงหน้าเขานั้นสับสนระคนงุนงงไม่ต่างจากที่คิด เจ้าเป็นใคร น้ำเสียงนั้นถามอย่างสั่นไหวร่างของชายหนุ่มจึงขยับกายหนีอีกฝ่ายแต่พรานหนุ่มกลับรั้งไว้แน่น ข้าคือสามีเจ้า ไม่ใช่สามีข้าคือเจิ้นจวน บัดนี้แววตาของคนตรงหน้าฉายแววหวาดกลัวผสมกับความโกรธ มันทำให้พรานหนุ่มเผลอยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย แต่ข้ากับเจ้าเราเข้าพิธีกราบไหว้ฟ้าดินอย่างถูกต้อง น้ำเสียงนั้นแฝงแววความเย็นชาราวกับใบมีดที่กำลังกรีดเข้ามาบนผิวหนังของเหิงเย่เถา และเจ้ากับข้าก็เข้าหอร่วมรักกัน คนคนนั้นถ้าไม่ใช่ข้าแล้วเป็นใคร คำพูดนั้นทำให้เหิงเย่เถาใบหน้าซีดเผือก มือเรียวยกขึ้นจับที่หลังคอตนเอง แววตาตื่นตระหนกริมฝีปากเย็นเม้มเข้าหากันแน่น พรานหนุ่มเฝ้ามองคนที่เขารั้งไว้อย่างสนเทศ อยากรู้ว่าจะทำสีหน้านั้นออกมาแบบไหนอีกแต่ดวงตาสีนิลคู่นั้นเริ่มคลอไปด้วยน้ำตา ก่อนไหล่เรียวจะสั่นระริกราวกับคนกำลังจะเสียสติ จะเจิ้นจวน น้ำเสียงเหมือนจะขาดห้วนเหิงเย่เถาแทบสิ้นสติ จนไม่รู้จะเอ่ยวาจาไหนออกมาได้ สิ้นสติจนเกือบลืมวิธีหายใจ แล้วยิ่งสิ้นสติเข้าไปใหญ่คือเขาให้คนข้างๆกัดหลังคอตนเอง พรานหนุ่มเห็นอีกฝ่ายกำลังจะสติแตกจึงดึงตัวให้ลงนอนราบไปบนเตียงแล้วร่างสูงจึงคร่อมตาม ซึ่งทำให้เหิงเย่เถาเรียกสติตนกลับมาแล้วมองด้วยสายตาอาฆาตมายังเขาแทนไม่ต้องคิดมากอะไร ฝ่ามือเรียวตบลงบนใบหน้าคมอย่างแรง พรานหนุ่มหลับตาลงข่มอารมณ์ตนเองดวงตาคมกริบนั้นมองลงมายังคนใต้ร่างที่น้ำตานอง สารเลวเจ้าย่ำยีข้าเจ้าทำข้าแปดเปื้อน ใช่ข้าทำแต่เจ้าก็สมยอม นั้นมันข้าคิดว่าเจ้าคือเจิ้นจวน มือทั้งสองของเหิงเย่เถาเริ่มทุบตีร่างสูงอย่างเหลืออด เขาคือเหิงเย่เถาไม่ใช่คนอ่อนแอให้ใครมารังแกแบบนี้ พรานหนุ่มไม่คิดว่าเจ้าสาวของเขาจะดื้อรั้นและไม่นุ่มนวลเอาเสียเลย เขาใช้เรี่ยวแรงแค่หยิบมือคว้าแขนทั้งสองนั้นรวบขึ้นตรึงไว้เหนือศีรษะคนใต้ร่าง เหิงเย่เถายังคงฤทธิ์มากตั้งใจใช้เท้ายันแต่ก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะสะโพกยังปวดอยู่ เขาเจ็บไปทั้งตัวพรานหนุ่มจึงใช้โอกาสนี้ยกเรียวขาขึ้นพาดบ่าหนาของตนราวกับจงใจให้คนใต้ร่างหวาดกลัว เจ้าจะทำอะไร ของเคยเคยกันแล้วเจ้าจะกลัวข้าไปใหญ่ ซุ้มเสียงที่กล่าวไม่ทำให้เหิงเย่เถาสบายใจเลย แต่หวาดกลัวสุดๆเขามองคนที่คร่อมร่างด้วยความรู้สึกเหมือนเหยื่อที่หนีไปไหนไม่รอด เจิ้นจวนช่วยข้าด้วยชัดอุ๊บ เขากำลังตะโกนเรียกคนที่ตนรักแต่ริมฝีปากเรียวหนาได้รูปประกบจูบปิดเสียงของเหิงเย่เถาลง บทเบียดรุนแรงจนชายหนุ่มจะขาดอากาศหายใจเขาหยุดดิ้นแต่กระตุก ดวงตาปรือมองราวกับอยากให้หยุดส่งเสียงท้วงอึกอัก จนกระทั่งพรานหนุ่มถอนริมฝีปากให้เหิงเย่เถาหายใจ เมื่อเป็นอิสระแล้วเขาจึงหายใจเข้าเต็มปอดและหมดแรงไปเสียดื้อๆ พรานหนุ่มยื่นใบหน้าคมลงมาใกล้ๆก้มลงไล้พวงแก้มไปยังใบหูกระซิบเสียงที่ทุ้มแหบแต่แฝงอำนาจ จะเรียกชื่อเขาไปใหญ่ในเมื่อเขาคือคนที่ยกเจ้าให้ข้า น้ำเสียงนั้นเยือกเย็นนักเหิงเย่เถารู้สึกใจแตกสลาย ความรู้สึกเหมือนถูกทรยศและเหยียบย่ำไม่เป็นชิ้นดี ราวกับเอาคมดาบมาแทงเข้าจนตัวพรุนไปหมด เขาไม่อยากจะเชื่อ เจิ้นจวนไม่มีวันทำแบบนั้นกับเขาแน่นอนแล้วเสียงเปิดประตูจึงดังขึ้น ยิ่งทำให้เหิงเย่เถาใจหายวูบ ร่างของเจิ้นจวนปรากฏขึ้นพร้อมกับพ่อบ้านและสาวใช้ เหิงเย่เถาเบิกตากว้างมองชายหนุ่มผู้ที่เป็นเจ้าบ่าวตัวจริงย่างก้าวเข้ามาในเรือนหอ ชายหนุ่มแสดงสีหน้าตกใจเมื่อเห็นภาพบาดตาบาดใจ แต่ทำไมแววตานั้นประกายแพรวๆราวกำลังหัวเราะเย้ยเขาอยู่ เหิงเย่เถาเจ้าคบชู้ คำคำนั้นทิ่มแทงลงดวงใจของชายหนุ่มเขาถึงกับร้องให้สะอื้นออกมาอย่างอดกลั้นไม่หาย ข้าไม่ได้คบชู้เจิ้นจวน และแล้วเช้าวันนั้นจึงเกิดเรื่องวุ่นวายตามมา เสียงสาวใช้กระซิบกระซาบบอกเล่าเรื่องราวอันชวนตกใจนี้พ่อบ้านรีบห้าม แต่เรื่องนี้ก็ยังไปถึงหูคู่สามีภรรยาตระกูลถงอยู่ดีทั้งคู่เมื่อได้ยิน ฮูหยินถงถึงกลับเป็นลมล้มพับ ส่วนภายในเรือนหอ บัดนี้พรานหนุ่มแต่งตัวเรียบร้อยเขาทำผมตนเองกระเซกระเซิงปกปิดใบหน้าคมนั่งคุกเข่าก้มหน้ารอรับผิด เจิ้นจวนเชื่อข้า ข้าไม่รู้เรื่องข้าไม่รู้จักเขา เหิงเย่เถาร้องให้ฟูมฟายเข้ามากอดขาชายหนุ่ม เสื้อผ้ายับยุยี่ไม่เรียบร้อยเผยผิวหนังที่มีร่องรอยกลีบกุหลาบสีแดงเป็นจ้ำๆบางจุดคงรุนแรงมากจนออกม่วงหนิงเหอที่ตามมาด้วยยืนมองคู่มั่นของสหายรักที่ร้องไห้หนิงเหอเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเหิงเย่เถา ยอมรับว่าคนตรงหน้าไม่ได้งดงามนักไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่ แต่ทว่ากลับทำให้ใจของหนิงเหอเต้นระรัว ดวงตาที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตากับร่องรอยสีแดงที่ถูกตีตรา กลับทำให้คนตรงหน้ามีเสน่ห์ร้ายไม่เบาหนิงเหอรู้สึกนึกเสียดายขึ้นมา ทำไมเขาไม่เห็นหน้าของเหิงเย่เถาก่อนหน้านี้นะ ถ้ารู้เขาคงอาสาจัดการคู่มั่นแทนแล้วที่ตอนนี้เหิงเย่เถาตกเป็นของคนอื่น เจิ้นจวนสังเกตเห็นสายตาของสหายที่จับจ้องร่างของเหิงเย่เถา เขาจึงย่อตัวก้มลงไปดึงเสื้อผ้าอีกฝ่ายปิดให้มิดชิดเรียบร้อย คนตรงหน้ายังคงร้องให้น้ำตาไหลอ้อนวอนขอความเห็นใจ แม้จะรู้สึกสะใจที่อีกฝ่ายโดนแบบหญิงที่เขารัก ตอนนี้เข้าใจแล้วหรือยังว่าคนที่โดนรู้สึกอย่างไร ดวงตาคมจับจ้องต้นคออีกฝ่ายมือหนาเกลี่ยไรผมขึ้นเปิดดู เห็นรอยฟันกัดชัดเจนเขาเหลือบมองพรานหนุ่มที่นั่งก้มหน้าก้มตา เกิดอะไรขึ้น เจ้าบ้านตระกูลถงเดินเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก หลังจากเขารู้ข่าวจากสาวใช้จึงรีบแต่งตัวมาดูให้เห็นกับตา ภาพที่มองเห็นมันแสดงชัดเจนยิ่งมองสะใภ้ตนที่ร้องให้กอดขาลูกชาย กับชายปริศนาที่ไม่รู้จักนั่งคุกเข่าไม่หนีไปไหน เจิ้นจวนมองบิดาแล้วตีสีหน้าเศร้า ข้าไม่คิดเลยว่าเหิงเย่เถาจะกล้าทำกับข้าเช่นนี้ เจิ้นจวนกล่าวแต่คำพูดนั้นดุจมีดคมที่กรีดใจของเหิงเย่เถา ชายหนุ่มส่ายหน้าดวงตาอ้อนวอนของความเมตตา ท่านลุงข้าไม่ได้ทำ เจ้าน่ะลองบอกมาสิว่าเจ้าเป็นใคร เจิ้นจวนถามพรานหนุ่มทุกสายตามองไปยังคนที่ก้มหน้านิ่งเงียบอยู่ในห้อง เหิงเย่ว์เถาเองก็หันไปมองผู้ร้ายที่ข่มเหงตนเองด้วยใบหน้าโกรธจัด ข้าคือคนรักของเขา มันช่างเป็นคนพูดที่ทำให้เหิงเย่ว์เถาเดือดดาล เจ้าคนโกหกเจิ้นจวนอย่าไปเชื่อข้าไม่รู้จักมัน นายท่านเห็นใจข้าด้วย ข้าก็มิอยากทำเช่นนี้ข้าไม่อยากเห็นคนรักแต่งงานกับใครข้าจึงลักลอบมาหาเขา หุบปากของเจ้าข้าไม่ใช่คนรักของเจ้า เหิงเย่ว์เถาหน้าซีดเมื่อได้ยินเขามองเจิ้นจวนแวบหนึ่งเหมือนเห็นร่างสูงยิ้ม แต่ก็เปลี่ยนเป็นสีหน้าเป็นไม่พอใจแทน เจ้าทำลายชื่อเสียงตระกูลถงท่านพ่อ เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเองท่านมิต้องเป็นห่วง เจ้าบ้านตระกูลถงทำสีหน้าเหมือนอยากจะร้องไห้ เขาจะมองหน้าเว่ยเหยียนฝูเช่นไรเขาจะบอกว่าลูกชายท่านคบชู้ในวันแต่งงานได้อย่างไร ได้ ข้าจะให้เจ้าจัดการ ชายชรามิรู้จะทำเช่นไร เขาเดินจากไปอย่างหมดแรงราวกับรับเรื่องตรงหน้าไม่ได้ เหิงเย่ว์เถาข้าเห็นแก่ครอบครัวเราที่เป็นมิตรกันมานาน ข้ามิยอมรับภรรยาที่มีสัมพันธ์ชู้กับผู้อื่น ข้าจะให้เจ้าออกจากจวนไปอยู่กับคนรักของเจ้า ข้าเมตตาพวกเจ้าทั้งสองแล้ว ส่วนเรื่องท่านเหยียนฝูข้าจะจัดการให้เอง เหิงเย่ว์เถาเงยหน้ามองเจิ้นจวน ความรู้สึกนี้มันเจ็บปวดมาก คำคำหนึ่งของพรานหนุ่มดังก้องขึ้นมาในหัว ในเมื่อเขายกเจ้าให้ข้า เขาเม้มริมฝีปากมองคนตรงหน้า เป็นฝีมือเจ้าใช่ไหมเจิ้นจวน เสียงที่ถามนั้นแผ่วเบาแต่ก็ยังทำให้คนตรงนั้นได้ยิน ในใจภาวนาเหลือเกินว่าอีกฝ่ายจะตอบว่าไม่ใช่ ใช่ เจ็บยิ่งนัก เหิงเย่ว์เถาหมดเรี่ยวแรงที่จะด่า หยาดน้ำตาไหลรินอาบแก้มอีกครั้ง เจ้าดูแลเหิงเย่ว์เถาสวมเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ข้าจะจัดรถมาแล้วขนข้าวของทั้งหมดของเขาใส่ลงไป เจ้าจงพาภรรยาของเจ้ากลับไป เหิงเย่ว์เถาจ้องมองเจิ้นจวนอย่างโกรธเคือง เขาจุกจนไม่สามารถเอ่ยอะไรออกมาได้แม้แต่คำด่า มีเพียงเสียงสะอื้นให้เท่านั้นพรานหนุ่มลุกขึ้นก่อนจะดึงเหิงเย่ว์เถาให้ลุกขึ้นยืน ทำให้สาบเสื้อหลุดเผยให้เห็นสะโพกขาวและต้นขาชายหนุ่มแสดงสีหน้าเจ็บและทรงตัวไม่อยู่ เข้ากอดแขนพรานหนุ่มก่อนจะสะดุ้งเฮือกเมื่อมีบางอย่างไหลลงมาตามเรียวขามันเป็นน้ำขาวขุ่น เหิงเย่ว์เถาตกใจแสดงสีหน้าซีดอีกครั้งเขารีบกระชับเสื้อคลุมปิดอย่างละอาย แต่นั่นก็ไม่หลุดรอดสายตาของหนิงเหอไปได้ ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย ความคิดประหลาดแล่นเข้ามาในหัว ทำไมไม่เป็นข้าที่ได้เข้าไปในตัวเหิงเย่ว์เถาผู้นั้น แล้วปลดปล่อยมันเข้าไปภายใน สิ่งนั้นที่ไหลจากตัวของเหิงเย่เถาหากเป็นของข้าก็คงจะดี นิ้งเหอสูดลมหายใจก่อนจะเดินหันหลังออกไป เพราะหากเขายืนมองอยู่แบบนี้เดี๋ยวความคิดฟุ้งซ่านแล้วความรู้สึกอยากได้จะตามมา หรือว่าข้าชอบคนที่มีเจ้าของ นิ้งเหอเม้มริมฝีปากเขาเองก็ไม่ใช่ชายหนุ่มไร้เดียงสา แถมยังเป็นเออฟาที่ทรงเสน่ห์อีกคนทำไมถึงไปสนใจเหิงเย่เถาที่แปดเปื้อนแล้วมีมลทินคนนั้น ยิ่งคิดเขาก็รู้สึกอยู่ไม่เป็นสุขจึงเดินกลับเรือนรับรอง ส่วนเจิ้นจวนรีบสั่งพ่อบ้านให้คนรีบจัดการให้โดยเร็ว ต้องรีบเอาเหิงเย่เถาออกไปให้พ้นที่นี้จากนั้นค่อยไปแก้ต่างที่บ้านสกุลเว่ย จบตอนที่3เน้นย้ำนะคะ เรื่องนี้ไม่มีใครดีสุดหรือร้ายที่สุด หากอยากอ่านเนื้อเรื่องเต็มมีให้อ่านฟรีค่ะ